ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์นะครับ เครื่องผัดอาหารอัตโนมัตินะครับ ก็คือจะมีหม้อนะครับที่สามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็ตัวแกนหม้อนะครับ สามารถ ขึ้นก้มเงยได้นะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งมานะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ออกมาตัวนี้เป็นโครงเหล็กทั้งหมดนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวหม้อเป็นหม้อสแตนเลสนะครับ แล้วก็ด้านในเราทำการออกเป็นคีบสแตนเลสไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ผสมอาหารนะครับ สามารถผัดได้ผสมได้อะไรได้นะครับ ก็แล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาก็ตามนี้นะครับ ที่ด้านข้างก็เป็นกล่อง control นะครับ จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวนี้อ่าจะมีสวิตช์เปิดปิดตัวหมุนเร่งรอบเบารอบนะครับ ของตัวหม้อนะครับ ตัวหมุนหม้อเนาะส่วนตัวแกนสามารถปรับขึ้นลงได้ก็จะเป็นสวิตช์สีเขียวกับสีแดงนะครับ ที่อยู่ด้านข้าง ตัวนี้เสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ ด้านในกล่องจะมี switching อยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีพวกอ่า Arduino ควบคุม step down นะครับอ่าตัว ที่เป็นเดี๋ยวผมหันให้ดู อ่า อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีมอเตอร์เป็นมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับของรถยนต์นะครับหนึ่งตัว ตัวนี้แรงบิดสูงมากนะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการหมุนหม้อนะครับ เพื่ออ่าผสมนะครับ ผสมของด้านในหม้อนะครับ ที่เราจะเทใส่ไปก็แล้วแต่จะผสมอะไรนะครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้อ่าตัวนี้จะมี step motor หนึ่งตัวนะครับทำหน้าที่ในการดึงแกนให้หม้อก้มหรือเงยนะครับ ตัวนี้ step motor หนึ่งตัว ก็จะมีอยู่หลักๆแค่นี้นะครับ ก็มอเตอร์หมุนหม้อกับมอเตอร์ยกขึ้นลงแกนนะครับ โอเค เดี๋ยวลอง test นะครับ ตัวนี้ ที่กล่องนะครับก็จะมีสายเสียบไฟบ้านหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้ผมเสียบไฟบ้านไว้แล้วเรียบร้อย จะมีสายอีกหนึ่งตัวเข้ามาที่ตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีสายเส้นเล็กๆนะครับ ไปเลี้ยงที่ step motor หนึ่งตัวนะครับ ส่วนด้านหน้าสังเกตดูในหม้อนะครับ จะเป็นงานอ่าสแตนเลสนะครับออกเป็นใบพัดนะครับสี่ใบเพื่อเอาไว้ผสมอาหารจะดีขึ้นนะครับ ดีกว่าไม่มีใบนะครับผมก็ประมาณนี้รูปแบบโครงสร้างประมาณนี้นะครับ ด้านข้างก็เป็นลูกปืนนะครับ ตุ๊กตานะครับ แข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้เป็นงานเหล็กทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวลอง test กันนะครับ เดี๋ยวผมจัดขอเวลาจัดมุมแป๊บ เห็นไหมประมาณนี้เนาะ โอเค เสร็จแล้วเสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับปั๊บ อ่าเดี๋ยวผม อ่า เอาใหม่ปุ๊บปิดสวิตช์ไฟจะดับนะครับ ตอนแรกเปิดปุ๊บ อ่าไฟจะติดนะครับ ที่สีเขียวสีแดงไฟติดตลอดนะครับ เป็นสถานะบ่งบ่งบอกว่าเครื่องพร้อมทำงานนะครับอ่าแต่ว่ามอเตอร์จะยังไม่หมุนนะครับ มอเตอร์จะหมุนไม่หมุนอยู่ที่ตัว volume ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวคุมรอบนะครับ เมื่อเราหมุนนะครับปั๊บอ่าแน่นอนมันก็หมุนตามนะครับ สามารถปรับช้าเร็วได้หมดนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าสวิตช์จะเป็นตัวสวิตช์เมนนะครับ ถ้าเราปิดปุ๊บก็จะปิดทั้งหมดทั้งตัวมอเตอร์หมุนหม้อทั้งตัวมอเตอร์ปรับขึ้นลงนะครับ อ่าแต่ถ้าเราไม่อยากหมุนหม้อเราก็ปิดแค่นั้นเองครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับรอบหมุนหม้อ อ่าสามารถปรับช้าปรับเร็วได้ อ่า อันนี้คือเร็วสุดนะครับ อ่าอันนี้เร็วสุด เร็วสุดประมาณนี้เลย นะครับก็ กระจุยกระจายนะครับอาหารที่อยู่ข้างใน ก็แล้วแต่เอาไปปรับใช้นะครับอ่าเรียบร้อยสำหรับตัวมอเตอร์หมุนหม้อตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวแกนนะครับเวลาเราจะปรับขึ้นลงสามารถกดได้ที่ปุ่มเขียวและแดงนะครับแดงขึ้นเอ่อแดงลงเขียวขึ้นนะครับอ่ะลองปรับดูอ่ะ step มอเตอร์ก็จะไปหมุนแกนเหล็กนะครับแกนเหล็กก็จะทำการหมุนคานตัวหม้อขึ้นลงนะครับ อ่ะก็กดแช่ไปอย่างนี้นะครับตัวนี้ผมทำแบบนี้เนาะเพราะว่า อ่าเดี๋ยวลูกค้าจะไปปรับแต่งอีกทีหนึ่งนะครับอ่าส่วนตัวนี้เราก็หมาอ่าถ้าเราไปผัดนะครับเราก็สามารถลอง เตาไว้ด้านล่างได้นะครับด้านล่างก็จะเป็น เตาแก๊สก็ได้นะครับก็สามารถชักเข้าชักออกได้แล้วแต่การออกแบบลูกค้าไปต่อยอดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าไอ้หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ อ่าสีแดงหม้อก็จะค่อยๆลงมานะครับตัวนี้ มันจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของน้ำหนักด้วยเรื่องของแกนนะครับแต่ว่าถ้ามันช้าอย่างเงี้ยมันจะแข็งแรงมากเดี๋ยวผมกดนะครับอ่ะ สามารถขย่มสามารถอะไรได้เลยนะครับ อ่า สามารถ ขึ้นลงได้เป็นร้อยเลยนะครับเป็นประมาณร้อยแปดสิบเกือบร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเรื่ององศาเหมือนกันแต่หมุนได้เยอะครับ อ่ะถ้าเราไม่อยากให้มอเตอร์มันหมุนปุ๊บแล้วก็ปิดไปแล้วก็ สามารถขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงได้ อ่าสังเกตดูที่สเต็ปมอเตอร์ด้านหลังเนาะอุ้ยโดนกล้อง โดนกล้องโดนกล้องโทษทีโทษที ปั๊บ เห็นไหมเนี่ยเออ อ่าเห็นไหมที่แกนตัวแกนนะครับมันจะหมุนนะครับแกนของ เนี่ยเนี่ยสเต็ปมอเตอร์เนาะก็จะค่อยๆหมุน ไปหมุนด้านลูกปืนด้านบนของแกนนะครับ ให้หม้อมันก้มเงยนะครับ อ่าแยกการทำงานกันอิสระนะครับเพราะว่ามอเตอร์เราคนละตัว ส่วนของหมุนหมุนหม้อก็หมุนไปนะครับส่วนของแกนจะขึ้นลงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เรากดเลยนะครับ อันนี้สามารถหมุนได้จนสุดแกนนะครับอ่านี่จะเห็นแกนเหล็กที่อยู่ด้านบนนะครับสามารถหมุนไปได้สุดเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้คือสุดแล้ว อ่า อันนี้คือสุด คือเทอาหารออกแน่นอน เกือบหมดนะครับ องศาประมาณนี้ เทออกหมดแน่นอนนะครับ ก็ปรับแต่งอาจจะไม่ต้องกดค้างก็ได้นะครับ บางทีบอกทำไมนานจังกดใครจะไปกดค้างนานขนาดนี้ก็ สามารถโค้ดใหม่ได้นะครับ ว่า พอกดครั้งหนึ่งปุ๊บให้มันขึ้นมาองศาเท่านี้ ให้ขึ้นมาองศาเท่านี้นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ที่ผมส่งไปให้เป็น step motor นะครับ สามารถนับจำนวนรอบได้เลยนะครับ ว่าให้กดทีนึงปุ๊บสามารถหมุนไปตามตำแหน่งไหนนะครับ สามารถทำได้โค้ดได้นะครับ อ่า อันนี้หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ ปรับองศาขึ้นลง ไม่มีปัญหา ปุ๊บ อ่า ปิดปุ๊บ อ่า ปิดเครื่อง ปิดเครื่องไฟก็จะดับนะครับ หมุนไม่ได้ กดไม่ได้นะครับ อันนี้คือเป็นตัวสวิตช์เมนนะครับ ก็เปิดปิดที่ตัวนี้ นะครับ ปรับรอบที่ตัวนี้ อ่า ปรับขึ้นลงที่ปุ่มตัวนี้ สองปุ่มนะครับ เรียบร้อย อ่า โอเค ปรับให้ดูประมาณนี้นะครับ ส่งงานนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ อ่า เป็น โปรเจกต์นะครับ เครื่องผัดอาหารอัตโนมัตินะครับ ผสมอาหารผัดอาหารอะไรยังไงได้หมดนะครับ แล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้เลยนะครับ สามารถปรับแกนขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ผมสนใจสามารถติดต่อที่เพจมาได้ครับ ขอบคุณครับ